มาลิมิเกล let's go pick up ball สองลูกค่ะ
อ่ะพี่เบฟมา
เก่งมากค่ะ
วางวางวาง วางวางวางเก่งมากไปหยิบบอลลูกไปหยิบบอลลูกใหม่
ไปวางไกลๆก่อนลูกไปวางไกลๆก่อนอย่าเพิ่งเล่น
บอลลูกใหม่ทะเลทะเลหยิบบอลมาทะเลหยิบบอลมา
ไปไกลๆก่อนอ่ะ
ทะเลหยิบบอลมา
เอาบอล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 
เร็วเร็วเร็ว quickly quickly
เก่งมากค่ะ
นั่นไหนก็ได้จ้ะ
ตรงไหนก็ได้ตรงไหนก็ได้อ่ะพี่เบฟไปวางตรงไหนก็ได้ลูก
ใช่ค่ะอย่าเตะบอลครูเก๋นะอย่าเตะบอลครูเก๋นะ
ตรงไหนก็ได้อ่ะ
ไปตรงไหนดีกว่า
ตรงไหนก็ได้เอาวางก่อนวางก่อน
อย่าเหยียบกลวยด้วยนะเจเลจ๋า
วางก่อนน้องไปหยิบลูกใหม่น้องไปหยิบลูกใหม่
เว้ย
ทะเล ทะเล ทะเล
เล่นหยิบดีๆอย่าเหยียบบอลอย่าเหยียบบอล
อ่าพี่เบฟพี่เบฟหยิบบอลลูกพี่เบฟหยิบบอล
วางไปเดิน
จ๋อ
ใช่แล้วไปหยิบบอลลูกใหม
ไปดีๆเดินไปดีๆข้ามไป่ ข้ามไป ข้ามไปดีๆโอเคเก่งมากอ่ะเดินระวังอย่าเหยียบเตะบอลโอเคอย่าเตะบอล
เบฟเดินมาเบฟเดินมาหาคุณครู เบฟเบฟเดินมาหาคุณครูลุกขึ้นยืนลุกขึ้นยืนลูกลุกขึ้นยืนมาเดินมาเดินมา
ไม่เอาทะเลไม่เอาแบบนี้ทะเลไม่เอาแบบนี้
เดินมาไปไปเดินไปฝั่งนู้นไปฝั่งนู้นเอาไปวางเอาไปวาง
น้องก็อย่าดื้อ
ไปวางเอาไปวาง วางลูกวาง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 ไหนก็ได้ชอบตรงไหนวางเลยเก่งมากครับ
ไม่
เก่งมากลูกเอากลับมาหยิบบอลกลับมาหยิบบอลอย่าเหยียบกลวยนะอย่าเหยียบกลวยนะ กลับมาหยิบบอลกลับมาหยิบบอล ชอบตรงไหนก็วางลูกชอบตรงไหนก็วางเลยครับกลับไปหยิบบอลลูกเอาวางให้ตรงกลวยกลับไปหยิบบอลกลับไปหยิบบอลครับ เอาวางลูกวางพี่เบฟวางวาง
เก่งมาก
ครับกลับไปหยิบบอลลูกกลับไปหยิบบอล
ดูให้ครบนะวางหมดหรือยังพี่เบฟวางตรงนี้ด้วยนะลูกนะแบบนี้ด้วยนะ
ยังไม่หมดเลย
พี่เกวางแบบนี้ด้วยนะคะ
วันนั้น
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนักกีฬาต้องมีบาดเจ็บ วางดีๆค่ะพี่เกลเร็ว เนาะ มาลิ
เอาตรงไหนว่างเดินไปวางเลยครับ
อย่าเตะบอลครูเก๋นะ
ตรงไหนว่างน้องเดินไปวางเลยครับเก่งมากครับเก่งมากเอาวางก่อนวางก่อน อย่าให้หล่นนะอย่าให้หล่นนะ
หมดยังหมดยังดูดิ
วางก่อนวางก่อนอย่าให้หล่นอย่าให้หล่น
ดูที่หมดยัง ดูที่หมดยัง
นี่ตรงนี้ ใจ คุณยายทำมาอีก
โอ้เตะเตะแล้ว
โอเค
อย่าเตะนะอย่าเตะนะ
โอ้เก่งจังเลยเก่งจังเลย
ทะเลวางแบบนี้ด้วยนะทะเลวางแบบนี้ให้ครูเก๋ด้วยได้ไหมคะ
เก่งจังเลย
ได้ไหม ว้าวเก่งจังเลยอย่าให้ล่วงนะเย้ มาลีแบบนี้ด้วยลูกมาลีแบบนี้ด้วย อย่าเตะค่ะอย่าเตะ
เอาวางลูกวางวางวางตรงไหนว่างวางตรงไหนว่างวางเลย
อย่าเตะ
เก่งมาก กลับไปหยิบบอลกลับไปหยิบบอล
หมดยังหมดยังยังเหรอตรงไหนอีก
เดี๋ยวตรงไหนลูกเดี๋ยวตรงไหน
ไหนอีกตรงไหนอีกไปดูจี้ไปดูจี้ อย่าเตะลูก
อ่ะพี่เบฟวางพี่เบฟวางวางกลวยสีน้ำเงินลูกเห็นไหมเห็นไหม อ่ะใส่ให้เต็มใส่ให้เต็มเดี๋ยวได้เต็มมาอีกเบฟ เบฟใส่ให้เต็ม
หยิบบอลสองมือค่ะอย่าเตะบอลที่วางแล้วล่วงนะ
มันเป็นเขาวงกตอ่ะ
เขาวงกต <laughs> ใช่ใช่เขาวงกตลูก
จับเขาเลย น้องจับขวดด้วย
เขาวงกตห้ามเหยียบนะห้ามเหยียบบอลแล้วเตะบอลเรานะเดินดีๆนะลูก
น้องจับขวดด้วยน้องจับขวดข้าง น้องจับขวด น้องจับขวดไว้
มันไม่ใช่
จับจับจับ
วางเลย วางนี่ด้วย อันนี้ด้วย วาง
ตั้งไหนอะ
ไปให้หมดเลยทุกอันไป quickly
ตั้งเอา
ใครจะชนะนะ
ห้ามเตะบอลครูเก๋ล่วงนะ
ใครจะชนะนะ ดูซิใครจะเป็น the winner วันนี้
อ้าวล่วงแล้วอ่ะ
ตอนนี้ก่อนนะ ร่วงนะถ้าฝนตกหน่อย แน่นอน อะไรอะไร เฮ้ย